สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานนะครับผมดาวดวงที่ห้าครับดาวเกตครับดาวเกตในปีสองพันยี่สิบเอ็ดในคอนเซปต์ของ Wonder Woman จะเป็นอย่างไรนางแบบเรามาในชุดสีทองอร่ามหรูกันเลยทีเดียวเราบอกว่าดาวเกตเองเนี่ยครับเขาเป็นตัวแทนแห่งอากาศธาตุนะครับเวลาที่เขาเดินทางเนี่ยเขาจะเดินทางต่อช่องหนึ่งเนี่ยนะครับผ่านหนึ่งช่องหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณสองเดือนหรือหกสิบวันนะครับหกสิบวันหกสิบวันเขาก็จะผ่านช่องหนึ่งช่องหนึ่งมาเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าดาวเกตในปีนี้จะเดินอย่างไรนะครับคุณเคยสังเกตเห็นไหมว่าเอ๊ะเขาทำกราฟิกผิดหรือเปล่า ดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินทวนเข็มแบบนี้ ใช่ไหมครับ ดาวพุธล่ะครับดาวพุธเขาก็จะเดินทวนเข็มแบบนี้ ถูกไหมครับ ดาวศุกร์ล่ะครับดาวศุกร์ก็จะเดินทวนเข็มแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วดาวอังคารล่ะครับดาวอังคารเขาก็จะเดินทวนเข็มแบบนี้แต่ดาวเกตครับผมมีอยู่สองดาวด้วยกันในระบบของโหราศาสตร์ที่เดินตามเข็มนาฬิกา อ่านะ นะครับไม่ได้ทำผิดนะครับแต่ในหลักของโหราศาสตร์ไทยจะมีอยู่สองดาวด้วยกันที่เขาเดินตามเข็มนาฬิกามีดาวราหูกับดาวเกตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเขาเดินต่อช่องหนึ่งใช้เวลาสองเดือนเขาก็น่าจะจบแค่หกช่องถูกไหมครับโดยปกติเพราะว่าดาวเกตไม่มีการเสิร์ชพักและมนอ่านะครับนี่คือเกร็ดความรู้ที่เราจะค่อยๆเก็บกันไปนะครับเพราะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็คือโดยหกช่องโดยประมาณประมาณนี้นะครับทุกๆปีเขาก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ตำแหน่งของดาวเกตเองเนี่ยนะครับมีอยู่แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นคือมหาอุดนะครับมีอยู่แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นคือมหาอุดเท่านั้นนะครับเอ๊ะแล้วรู้ไหมครับว่าดาวเกตเนี่ยมันแปลความหมายว่าอะไร ดาวเกตเองเนี่ยนะครับนิยามของการดูดาวเกตเขาบอกว่าให้ดูบุญเก่าให้ดูจินตนาการการสร้างสรรค์ให้ดูปุ๊บปั๊บทันทีทันใดดูเรื่องกระทันหันดูเรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรสองสามอย่างพร้อมๆกันดาวเกตเองเป็นดาวบุญถูกไหมครับอากาศธาตุเป็นดาวบุญสีที่เราใช้เราอาจจะใช้สีทองแทนเข้าไปได้กำลังเราใช้กำลังเก้านะครับเขาบอกว่าดูเกตให้ดูอายุให้ดูบุญเก่าให้ดูจินตนาการนะครับแสดงว่าถ้าใครมีเกตดีเนี่ยอายุน่าจะยืนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเกตเองเป็นดาวที่ดูเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือเขาเรียกว่าดาวบุญนั่นแหละนะครับไปช่องไหนก็จะเป็นเรื่องของการไปทำบุญ นะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ดาวเกตเองในปี สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ย เราจะเห็นว่าเขาก็จะวาดลวดลายมาแค่นี้ อ่ะ ไปดู สองศูนย์หนึ่งเจ็ด กันนะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น สองศูนย์หนึ่งหก จะมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็จะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็โอเค ขอย่อนิดนึงก็แล้วกัน เนาะ ย่อให้มันลงไปนิดนึง มันจะได้ ทีนี้ตำแหน่งของดาวเกตเองจริงๆเนี่ย จะไม่เหมือนกับ เอ่อ ดาวที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าดาวเกตเนี่ยมันคือท่อนหางท่อนหัว รวมตัวกันกับราหู ราหูเป็น หัวเกตก็เป็นหางนะครับ รวมตัวกันเป็นผีพุ่งใต้หรือว่าเป็นดาวหางนั่นเองนะครับ ถูก อาจจะแบบตามตำนานถูกสอนของอะไรนะถูก ถูก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จักรของพระอินทร์ตัดออกครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไปได้แบบนั้นตามตำนานนะครับ เพราะฉะนั้น ราหูกับเกตเนี่ยก็คือดาวดวงเดียวกัน หรือบางครั้งเขาไม่เรียกว่าเป็นดาว ด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นการนิยามก็แล้วแต่ตำรา นะครับ ทีนี้พอเราเอามาใช้ในหลักของโหราศาสตร์เองเนี่ย เราก็เลยบอกว่าอ่ะก็เรียกว่าให้เป็นดาวไปให้หมดสักกันนะ อืม เป็น เป็นดาวไปหมดเลยละกันประมาณนั้น บางทีเกตอาจจะแบบว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเนปจูน ถูกไหมครับ มันก็ไปซ้ำกับเนปจูนที่เป็นดาว เออ ดาว ดาว ดาวโลกดาวที่แบบดาวทางสุริยะ ระบบอะ ระบบสุริยะนั่นนะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น เอ๊ะ ตกลงว่ามันคือเกตหรือมันคือเนปจูน อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะตีความว่าทางโหราศาสตร์ไทยเราเนี่ยใช้เลขเก้าแทนดาวเกตนะ แล้วก็ คิดว่ามันเป็นท่อนหาง แล้วก็คิดว่ามันก็คือดาวดวงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเห็นว่าดาวเกตเองเนี่ยจะไม่มีเรือนเป็นเกษตรบดีเหมือนกับ ดาวอื่นๆ เช่นอาทิตย์จันทร์อังคารอะไรทุกอย่างเลย ใช่ไหมครับ ดาวเกตมีแค่ตำแหน่งเดียวคือมหาอุดนะครับ แล้วมหาอุดของเขาอยู่แค่สี่ตำแหน่งเท่านั้น คืออยู่ในราศีสิงห์ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีกุม แล้วก็ราศีธนู อ่า เห็นไหม ดาวเกตง่ายไหม เกตคือเรื่องของอะไรที่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใด เดินไปช่องไหนก็อาจจะเกิดการปุ๊บปั๊บทันทีช่องทันใดในช่องนั้น เกตคือเรื่องของดาวบุญ เกิดไปเดินไปช่องไหนก็ชวนไปทำบุญ เกตคือเรื่องของจินตนาการสร้างสรรค์ ก็ไปทำให้เกิดจินตนาการในช่องนั้น เกิดการกระทำที่เกิดไอเดียสร้างสรรค์ในช่องนั้น หรือดาวเกตคือตัว catalyze ไปเจอช่องไหนก็ไป catalyze เรือนนั้นดาวนั้นนะครับ ประมาณนี้ดาวเกตเองเนี่ยเขาบอกว่าตำแหน่งเดียวที่เขามีเนี่ยก็คือมหาอุดนะครับ มหาอุดแปลว่าอะไรครับ มหาอุดแปลว่าความเจริญอุดมยิ่งขึ้นไปนะครับ ความเจริญอุดมยิ่งขึ้นไปนะครับ ดาวเกตที่อยู่ในเรือนของราศีสิงห์ สิงโตเป็นสิงโตเจ้าป่าเป็นธาตุไฟ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเกตเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์เขาก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเสวนากับใครเท่าไหร่ เป็นคนที่ดูหยิ่ง ดูแบบทรนงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าเกตที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเป็นมหาอุดก็จริง แต่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าดูหยิ่งดูอะไรเลย มันแค่แบบรูปลักษณ์ของเขาจริงๆเนี่ยเขาออกจะเป็นคนใจบุญด้วยซ้ำนะครับ เกตในราศีธนูล่ะ ราศีธนูก็เป็นธาตุไฟเหมือนกัน ถูกไหมครับ เกตราศีธนูก็เป็นธาตุไฟเหมือนกัน ธนูคือง้างออกไป ใช่ไหมครับ เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วต้องง้างออกไป เหมือนกับคนง้างธนูต้องยิงนะ เพราะฉะนั้นเป็นความตั้งมั่นตั้งใจ เขาเลยแบบว่าเกตมหาอุดในราศีธนูเนี่ยคือความฉลาดล้ำ แม้ว่าจะเรียนมาแค่ต่ำต้อยเลียดิน หรือเรียนแค่ป สี่ ป ห้า เขาก็สามารถที่จะเป็นเจ้าคนนายคนได้ และเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้สอนคนอื่นได้ อ่า เนาะ เพราะนั้นไฟที่เป็นลูกธนูสามารถที่จะนำทางคุณไปได้ ประมาณนี้จำ จำแบบนี้ก็ได้นะครับ เกตที่อยู่ในราศีกุมล่ะครับ เขาเป็นเกตในธาตุลม ถูกไหมครับ เกตในธาตุลม เขาเป็นลมที่อยู่ใน control control น้ำ เพราะฉะนั้นเขาเชื่อมั่นในตัวเอง บางครั้งเขาก็ดื้อรั้นจนเกินไป บางครั้งเขาก็ดื้อดึง เขาจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า ไม่ยอมใครอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องยอมผ่อนหนักให้เป็นเบา ยอมโอนอ่อนผ่อนตามบ้าง แล้วชีวิตถึงจะดีนะครับ มันเหมือนกับเขามี control อยู่ลูกหนึ่ง มันไปเก็บกับลมเอาไว้ เก็บกับน้ำเอาไว้ ใช่ไหมครับ ถ้าเขาเป็นธาตุลมเขาก็เก็บกับลมเอาไว้ในนั้น เพราะนั้นลมมันก็ตีอยู่ในนั้น วนอยู่ในนั้น ถ้าเรารู้จักหาวิธีทำให้ลมมันหลุดออกมาได้ ถูกไหม มันก็สบายขึ้น เออ นี่พูดเหมือนตดเลยนะเนี่ย อืม เอ๊ะ เขาบอกว่าถ้าดมแล้วมีกลิ่นแสดงว่ายังไม่เป็นโควิด ใช่ไหม อ่า นะ เพราะฉะนั้นอีกราศีหนึ่งคือราศีเมถุน เมถุนก็เป็นธาตุลมเหมือนกัน แต่เป็นลมสองทาง เป็นลมหลายใจ ถูกไหม เกตที่อยู่ในเรือนของราศีเมถุนเองเขาบอกว่าเป็นคนที่แบบว่าจะต้อง อยู่ในความดีเพราะว่าคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นคนที่มีความสองจิตสองใจเพราะฉะนั้นบางทีก็จะวอกแวกวอกแวกวอกแวกเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมตัวเอง แล้วก็หมั่นอบรมตัวเองให้ เหมือนกับเอาความดีมาเป็นสรณะเอามาเป็นที่ตั้งอย่าไปแบบวอกแวกเดี๋ยวเอ๊ะ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเกตในธาตุลมทั้งสองธาตุอาจจะเป็นลมอึดอัดกับลมแบบว่าหาทางไปเพราะนั้นทั้งสองทางเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องหาทางที่จะแบบว่าอบรมบ่มนิสัยตัวเองให้ดีขึ้นนะครับส่วนเกตที่อยู่ในเรือนธาตุไฟทั้งคู่เนี่ยคือดีอ่านะเพราะฉะนั้นเราจะตีความประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะเมื่อเกตเนี่ยย้ายไปอยู่กับใครก็ตาม เขามักจะไปกระตุ้นไป catalyze เรือนเรือนนั้นดาวดาวนั้นประมาณนี้นะครับแล้วยิ่งแบบว่าถ้าไปเจอกับห้าเจ็ดอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งทำให้เกิดความบาดหมางเกิดเรื่องแบบเลือดตกยางออกเกิดเรื่องของการสูญเสียได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้เราไปดูสองศูนย์หนึ่งหกเนี่ย เขาเดินแบบนี้ ใช่ไหมครับเขาเดินปกติของเขาไม่มีอะไรมากนะครับสองเดือนเกตก็เดินสองเดือนสองเดือนผ่านไปเจอมหาอุดสองเดือนมหาอุดสองเดือนมหาอุดอ่าอะไรประมาณเนี้ยสองเดือนคือเดินไปทุกๆสองเดือนก็เปลี่ยนช่องทีหนึ่งเปลี่ยนช่องทีหนึ่งเราก็ทำนายไปตามปกตินะครับสองศูนย์หนึ่งแปดเป็นยังไงบ้างครับสองศูนย์หนึ่งแปดเขาก็เดินต่อของเขาไปนะครับก็ไปเจอสองเดือนเปลี่ยนทีหนึ่งสองเดือนเปลี่ยนช่องทีหนึ่งอ่านะครับเกตไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับให้ดูแพทเทิร์นเขาก็จะเดินสองเดือนเปลี่ยนทีหนึ่งสองเดือนเปลี่ยนช่องหนึ่งสองเดือนเปลี่ยนช่องหนึ่งเขาก็จะผ่านมหาอุดมหาอุดอะไรประมาณนี้ไปปีสองศูนย์สองศูนย์ครับสองศูนย์สองศูนย์เขาก็จะเปลี่ยน ไปอยู่ในช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ใช่ไหมครับปีสองศูนย์สองหนึ่งครับนี่คือเมนหลักของเราปีนี้ดาวเกตเริ่มต้นที่ราศีพิจิกนะครับยี่สิบมกราคมปีหกสี่นะครับที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบมกราคมปีหกสี่นี้ที่จะถึงนี้ดาวเกตจะย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีพิจิกจนถึงสิบสี่มีนาปีหกสี่แล้วก็สิบสี่มีนาจนสิบสามนะครับสิบสามถึงเก้า เก้าก็มาเป็นมหาอุดในราศีสิงห์นะครับแล้วก็มาเป็นสามกันยาแล้วก็สามสิบตุลาแล้วก็ยี่สิบห้าธันวาก็จะเห็นดาวเกตไม่มีอะไรเวลาเขาเดินผ่านมาตรงนี้เนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยที่เขาอยู่แถวๆเนี้ยเขาจะไปกระตุ้นดาวห้าดาวเจ็ดนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดลักษณะของ ดาวคู่ศัตรูที่ทำงานกันอย่างเช่นในช่วงของยี่สิบมกรา จนถึงสิบสี่มีนาเนี่ยดาวห้าเจ็ดยังอยู่ตรงนี้เขาอาจจะไปกระตุ้น ให้เกิด อะไรที่เกิดความบาดหมางเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็เขาอาจจะเล็งไปใส่ดาวแปดอ่าพอเล็งไปใส่ดาวแปดปุ๊บแปดกับเก้าแปลว่าทำแต่เรื่องที่เข้าข้างตัวเองนะครับแปด เก้าคือเรื่องของ ประโยชน์ส่วนตนประมาณนี้นะครับแปด เก้าเขาบอกว่าทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อส่วนตนก่อนคิดถึงตัวเองก่อนนะครับแล้วแปดเป็นนิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกตอาจจะแบบว่า ไปกระตุ้นให้เกิดความหูเบาเกิดเป็นห้านิดคือ ผิดระเบียบแล้วแปดคือเหมือนกับ เอ่อเชื่อคนง่ายใช่ไหมครับเรื่องคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินถูกไหมครับเจ็ดคือความอดทนนะครับห้าคือเรื่องของการผิดระเบียบห้า เจ็ด แปดเกิดเก้าไปกระตุ้น ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับช่วงที่เกตมันมาอยู่ตรงนี้นะครับในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะต้องมีผมว่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ ลัคนาดวงเมืองดวงโลกด้วยเพราะว่าดวงโลกอยู่ตรงนี้เกตย้ายมามรณะละทีนี้เกตย้ายมามรณะเนี่ยเขาบอกว่า เอ่ออาจจะมาอุดพังความเสียหาย มันจะมาอุดเรื่องของโควิดได้ไหมยี่สิบมกราจะมีข่าวดีได้ไหมหรือมันอาจจะมีอะไรที่แบบ แย่ๆมากขึ้นเดี๋ยวเราค่อยติดตามดูแต่ผมมองมองในลักษณะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมองว่าเกตที่ย้ายเข้ามาตรงเนี้ยในช่วงยี่สิบมกราจนถึงสิบสี่ สิบเจ็ดมีนาเราต้องระวังไว้นิดหนึ่งเพราะเกตจะกลับไปกระตุ้นห้ากับเจ็ด นะครับการสูญเสียเกิดขึ้นได้แล้วไปกระตุ้นแปดคือเรื่องของความที่แบบว่าเชื่อคนง่ายหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นลัคนาที่จะโดนเยอะๆเนี่ยก็แถวๆนี้นะครับมีพฤษภมีพิจิกมีมังกรตรงนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าสมมติบอกว่าอ่ะในเชิงของมังกรเองเขาย้ายมาเป็นเรือนไหลเขาย้ายมาเป็นเรือนลาภะอาจจะเป็นลาภผลของเขาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีทางที่จะทำนายได้หลายวิธีซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเพราะฉะนั้นนี่คือหนทางของดาวเกตที่จะค่อยๆย้ายไปเรื่อยๆแบบธรรมดาทีละสองเดือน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 ผ่านไปดาวเกตไม่ค่อยมีอะไรดาวเกตก็เหมือนกับย้ายเข้ามาแล้วก็ไปกระตุ้นเรือนต่างๆเรือนต่างๆที่เราว่านั้นคือเรือนอะไรบ้างนะครับอ่ากระจายออกมาสิครับสมมุตินะว่าในเดือนที่จะถึงนี้ดาวเกตย้ายเข้าอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของตนุใช่ไหมครับผมก็จะมากระตุ้นคนลัคนาราศีพิจิก ให้เกิดความคิด คนลัคนาราศีพิจิกก็จะเกิดความคิดเกิดความกระทันหันเกิดเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นอาจจะไปกระตุ้นสหัชชะด้วยก็คือเรื่องของคนรอบข้างอาจจะไปทะเลาะกับคนรอบข้างได้ไหมหรือเกิดเป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์เกิดอยากจะทำบุญอยากจะทำนู่นทำนี่มีไอเดียสร้างสรรค์มีเรื่องที่จะทำแบบกระทันหันเกิดขึ้นได้ระวังว่าจะไปกระตุ้นตัวดาวไม่ดีเช่นพฤหัสที่เป็นนิจก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความผิดระเบียบไปกระตุ้นเรื่องของราหูที่เป็นนิจอาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อคนง่ายเชื่อปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับตัวเองอยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแต่ไปเชื่อคนที่ไม่ดี คนไม่ดีอยู่รอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังไว้นิดหนึ่งละกันนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องว่าอาเกตคือเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์มีไอเดียสร้างสรรค์ที่จะทำนู่นทำนี่แต่ไปเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ไหมแล้วเกิดความเห็นแก่ได้ในเรื่องของสิ่งที่ต้องการ เป็นแบบนี้ได้ไหมตรงนี้เราก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมองดูเรื่องของดาวเกตเนี่ยเป็นเรื่องนิยามของความ ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วก็ไปกระตุ้นดาวอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นนะครับคุณมีดาวอะไรอยู่ในตรงนั้นมันก็จะไปกระตุ้นให้มันเกิดเรื่องตรงนั้นตามคู่ดาวประมาณนี้นะครับแต่ถ้าดูตามโดยรวมแล้วเกตคือตนุคือเรื่องของการมีไอเดียสร้างสรรค์เรื่องทันทีทันใดทำสองสามอย่างพร้อมๆกันอ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอเอ่อกระดุมพระใช่ไหมครับ เราจะย้ายด้านไหนดีอ่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกตมันเดินด้านนี้เนาะสมมติว่าเกตมาอยู่กระดุมพระละเออถ้าเกตมาอยู่กระดุมพระแปลว่าเรื่องของการเงินใช่ไหมมีเขาบอกว่าถ้าใครมีเกตอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนี่ยแปลว่ามีเงินเข้ามาพอสมควรไม่ได้มากมายอะไรนะเวลาที่เดือดร้อนก็จะมีคนเข้ามาช่วยหรือคิดเรื่องเงินหรือมีคนช่วยเรื่องเงินมีไอเดียสร้างสรรค์ได้อยู่เหมือนกันเกศาชะก็คือเป็นเรื่องของการไปช่วยเหลือเพื่อนหรือมีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับประมาณนี้เกตพันธุล่ะก็เป็นเรื่องของที่บ้านเราช่วยเหลือคนที่บ้านหรือคนที่บ้านมาช่วยเหลือเราหรือเราอยากจะไปทำบุญไปทำบุญกับคนที่บ้านหรือเรามีไอเดียที่จะทำอะไรใหม่ๆนะครับเป็นเกตพันธุนะเกตปุตตะแปลว่าพึงคิดได้อ่าหรือว่ามีอภิชาตบุตรเข้ามาเกิดอ่าประมาณนี้ได้ไหมได้เกตเป็นอริก็ต้องระวังน้ำหยดเดียวก็เป็นผลนะครับน้ำหยดเดียวก็ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ๆโตๆได้บางทีเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดหรอกเนาะอยู่ดีๆเกตมาอยู่เป็นตรงนี้แล้วเป็นมหาอุดด้วยก็กลายเป็นว่าเอ๊ะ เออ ทำไปโดยไม่รู้ตัวต้องหมั่นอบรมบ่มนิสัยตัวเองถูกไหมเพราะว่าเกตในธาตุลมเขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองนิดนึงต้องเอาความดีเข้ามาข่มประมาณนี้นะครับเกตปัตตนิล่ะเขาบอกว่าอาจจะได้เจอคู่ที่รอคอยกันมานานแสนนานหรือมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองและหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็คือเรื่องของการงานถูกไหมมีหุ้นส่วนใหม่มีแฟนใหม่อ่าได้ไหมได้เกตตกมรณะก็ต้องระวังพวกโรคเหน็บชาเนาะโรคที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดปัจจุบันทันด่วนประมาณนี้พอมันไปกระตุ้นดาวมฤตยูด้วยก็อาจจะเป็นโรคเก่าๆกลับเข้ามาอีกได้นะครับเกตอยู่ในเรือนของสุภาเขาบอกว่าเป็นพินทุบาทมันเป็นเรื่องของความสุขความเจริญและความคิดเป็นพินทุบาทนั่นคือคิดมากคิดเยอะสายมโนนั่นเองเกตกัมมะแปลว่าการใช้ไอเดียสร้างสรรค์การทำอะไรที่แบบครีเอทีฟเนาะฝ่ายศิลป์ฝ่ายออกแบบอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็นงานช่วยเหลือคนงานพระงานเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ไอเดียหรือว่างานช่วยเหลือคนงานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรแบบนี้ฮะเกตเป็นลาภะเขาก็บอกว่าได้ลาภเข้ามานะครับได้ลาภเข้ามาแน่นอนนะครับอาจจะเป็นลาภอะไรเราก็ต้องไปดูว่า ในตรงนั้นมันมีดาวอะไรบ้างอาจเป็นลาภปุ๊บปั๊บทันทีทันใดประมาณนี้ได้ไหมแล้วก็เกตวินาศะเขาบอกว่าพวกที่ไปตกอยู่ในมรณะอริวินาศะเนี่ยเขาจะเป็นดาวที่ไปอุดพังความเสียหายในเรือนนั้นนะครับแต่ในแง่หนึ่งนะครับเขาก็อาจจะไปกระตุ้นให้มันเกิดความเสียหายในเรือนนั้นได้เช่นเดียวกันเกตวินาศะอาจจะแปลว่าไปเดินทางไกลแบบทันทีทันใดได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของดาวเกตดาวเกตจริงๆเนี่ย ถ้าเราจะตีความเนี่ยเขาก็คือความมีบุญดาวบุญการกระทันหันหรือเรื่องของการมีไอเดียสร้างสรรค์นั่นเองนะครับตัวอย่างของดาวเกตอ่าสมมติตัวอย่างของดาวเกตของ แม่สาวคนนี้นะครับเอ่อเขาเป็นสาวราศีกันนะครับเขามีเกตอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ย สมมตินะครับอ่าเรามาดูกันครับว่าอย่างคนนี้เขาเป็นเกตอยู่ในเรือนของ ปัตตนินะครับแล้วเขาเป็นสาวราศีกันนะครับสาวราศีกัน อยู่ตรงนี้ตั้งตนุไว้ตรงนี้เอาปัตตนิไปวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับเกตไม่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแสดงว่าเขาเองถ้าตัวเขาไม่มีดาวอะไรเลยเขาก็เป็นดาวเกตเฉยๆเพราะนั้นเขาก็จะออกมาเป็นชุดทองอลามแล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ในการทำนู่นทำนี่หรือเขาอาจจะมีคู่ครองดีคู่ครองที่คอยช่วยเหลือเขาเขาเจอคนที่มีบุญเสมอกันอะไรแบบนี้ได้ไหมมาช่วยเหลือกันนะครับเขาก็เรียกว่านี่คือเกตแบบเกตปัตตนิถ้าตัวเองไม่มีดาว เกตที่อยู่ในปัตตานีก็เป็นตัวเขาเขาก็คือเป็นคนมีไอเดียสร้างสรรค์อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ทันทีทันใดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นน้องคนนี้ล่ะครับอ่าเป็นน้องคนนี้ล่ะครับน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นสาวราศีกรกฎนะครับเขาเองเนี่ยสาวราศีกรกฎแล้วเอาตนุตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหมเขาเป็นคนที่มีเกตอยู่ในลัคนาเขาเลยแสดงว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบโอ้โหไอเดียจะต้องเยอะกว่าคนนี้แน่นอนเพราะนั้นเขาต้องเป็น เกตที่เป็นสีทองแล้วมีลายพิ้ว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 เนาะเพราะว่าเขาจะมีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ รอยหยักของสมองหรือว่าเหลื่อมของการคิดเนี่ยโอ้โหคิดอยู่ตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาเพราะเกต เป็นเกต คือตัวเขาเองอ่าเนาะถ้าเป็นเกตของน้องคนแรกเนี่ยเขาเป็นเกตปัตตานีเขาไปเอาปัตตานีมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะนั้นเขาก็เลยอาจจะแบบว่า ความความทองเนี่ยจะต่างกันเพราะนั้นคนนี้เป็นสาวลัคนาราศีกรกฎนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้เขาเขาเป็นคนแบบว่าโอ้ใจบุญทั้งสองคนเนี่ยใจบุญแต่ถ้าเป็นความคิดไอเดียนะคนนี้เนี่ยจะแล่นเยอะ จะแล่นเยอะมากกว่าเพราะว่าเกตอยู่ในลัคนาของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นแล่นเยอะไม่รู้แล่นในทางไหนเนาะบางทีก็อาจจะแบบว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอยากทำอะไรเขาก็ทำทันทีทันใดอะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณเคยเจอเกตมหาอุดไหมครับมีอีกน้องคนหนึ่งครับเขามีเกตเป็นมหาอุดครับคนนี้ครับอืมเนาะถ้านางเป็นเกตมหาอุดนางต้องมาชุดนี้นะครับตนุของนางอยู่ที่นี่ครับราศีตุลนะครับแล้วเกตของนางอยู่ที่สุภะ เป็นมหาอุดโอ้แสดงว่าคนนี้เนี่ย นะดูท่าก็รู้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเกตมหาอุดเหมือนกับว่าโอ้ใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น เนาะชอบทำบุญนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอาจจะเจริญในพระธรรมอะไรประมาณนี้ควรจะไปบวชนะครับไม่ควรจะมีผัวนะครับคนนี้นะอืมเพราะนั้นดาวเกตเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งนะครับเพราะนั้นนี่คือสามคนที่มีดาวเกตที่แตกต่างกันความเป็นคนมีไอเดียสร้างสรรค์เป็นคนที่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดก็แตกต่างกันไปด้วยดาวเกตของคุณล่ะครับอยู่ตรงไหนนะครับดาวเกตอาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่มันเป็นดาวที่จะไปกระตุ้นเรือนต่างๆนะครับเวลาที่ ปฏิทินปีนี้เดี๋ยวดาวเกตมันจะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่ประมาณในช่วงของพิจิกจนถึงประมาณพฤษภนะครับมันไปกระตุ้นดาวอะไรในลัคนาคุณมันก็จะเป็นแบบนั้นไปดาวเกตถ้ามันไปตกพวกอลิมรณะแล้วก็วินาศะเราก็ต้องทำบุญเยอะๆนะครับทำบุญนั่งสมาธิเผื่อแผ่ ส่วนกุศลไปให้ ถ้าเกตไปทับลัคนาคุณนะครับ ไปทับลัคนาคุณ คุณก็ต้องใส่เสื้อสีขาวๆบางๆนิดนึง เพราะถึงเวลาที่คุณจะต้องทำบุญ อะไรประมาณนี้นะครับ ดาวเกตจะมีแพทเทิร์นอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับปีนี้ สวัสดีครับ